สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับโตเซ้งเข็มนะครับ ประจำอยู่ที่ ฟอร์ด พี วี เค หาดใหญ่ใน วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำรีวิวรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวท็อปของเรานะครับ Next-Gen Wildtrak นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ สิบ speed นะครับ เครื่อง bi-turbo ก็คือเทอร์โบสองลูกนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันพิเศษกว่าตัวอื่นๆยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับตากล้องซูมได้เลยนะครับอ่าด้านหน้าของเรา อันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ matrix นะครับ ก็คือมีไฟสามดวงตรงนี้สามดวงนี้พิเศษตรงที่ว่าเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยไปทางไหน หรือวงเลี้ยวของเรานะครับ มันจะหันไปตามมุมล้อหรือว่าวงเลี้ยวพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ด้านหน้ามันจะมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันนะครับ C-Cam แบบ แอล อี ดี เนาะ อันใหญ่ๆเลยเขาเรียกว่าลูกค้าเห็นชัดนะครับ ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้ารังผึ้งนะครับคาดสีดำนี่สีดำเงาสวยๆเลย หรือบางคนจะเรียกว่ากาไฟก็ได้นะครับ พร้อมโลโก้ Ford นะครับ นี่ นะครับโลโก้ Ford และที่สำคัญอันนี้ด้วยนะครับ มีกล้องหน้าแล้วครับ พร้อมติ่งๆตรงนี้ก็คือที่ฉีดล้างกล้องหน้าของเรานั่นเองนะครับ จะมีปุ่มหรือฟังก์ชันที่ปัดเพื่อให้ล้างกล้องหน้า เช่นแบบมันเลอะเลอะเทอะอะไรพวกนี้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยกัน สี่ จุดนะครับ ด้านหน้า มีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลัง นะครับ สี่ จุดเลยนะครับของเรา พร้อมไฟ ตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะฮะอันนี้อ่ะก็เรียกว่านะครับ หน้ามัน เห็นกันชัดๆนะครับ หน้าเต็มตัวนี้เลยนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ อันนี้เรารีวิวแบบเร็วๆนะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นแบบว่าเปลี่ยนแม็กยางนะครับ อันนี้คือคุณลูกค้าแต่ง ก็เรียกว่าแต่งรถเพิ่มนะครับ แม็กยางตัวนี้ หล่อๆสวยๆเลยนะครับ เลนโซ่ขอบ ยี่สิบ นะครับ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ นะครับ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ บี เอฟ นี่สวยเลยนะครับ ตรงนี้ครับ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ เขาเรียกวงล้อยี่สิบกันเลย สวยๆดูๆกันเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจตัวนี้ก็คอมเมนต์หรือรีวิวกันมาได้นะครับ ว่าอยากได้แบบนี้แต่งแบบนี้มีแคมเปญอะไรบ้าง พวกผมที่ปรึกษาการขายประจำฟอร์ดหาดใหญ่ในก็ จะคอยดูแลหรือบริการลูกค้านั่นเองนะฮะอ่ะดูกันต่อ ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นี่ที่กระจกมองข้างนะครับ จะมีให้ทั้งสองด้าน กล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ การทำงานของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนาะ นะฮะ อันนี้ก็แถมๆกันไปบ้างนะครับ ก็คือลองมือเปิดนะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดประตูอะไรพวกนี้นะครับ อ่าพร้อมกันเราใส่ให้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มก็คือคิ้วกันศาสตร์นะครับ อ่าครับผม อ่ามาดูกันด้านหลัง Wildtrak ตัวท็อปนะครับสี่คูณสี่หรือ Wildtrak ทุกรุ่นนะครับ จะมาพร้อมดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวนี้อ่าซูมด้านในเลย เป็นดิสเบรกสี่ล้อ มันดียังไงหรือแตกต่างยังไง นั่นก็คือพอเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อแล้วปั๊บเบรกมือนะครับ จะกลายเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ด้านในเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันนะครับ ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับ roll bar ที่เหยียบขึ้นกระบะหลังนะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับคุณลูกค้า เผื่อว่าวันไหนเราใส่ของแล้วขึ้นข้างหลังไม่ได้ ก็เหยียบขึ้นจากด้านข้างได้เช่นเดียวกัน นะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายตัวนี้สลักคำว่า Wildtrak นะครับ Wildtrak แล้วก็ สี่คูณสี่ อ่าสลัก Wildtrak ตัวนู้นนะครับ ตัวคลิกแล้วก็สี่คูณสี่ตรงนี้นะครับอ่าสวยๆกันเลย พร้อมกับที่เด่นเด่นชัดในสไตล์ของเขาก็คือ ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายตัวนี้จะมีเฉพาะในรุ่นของ Wildtrak สี่คูณสี่เท่านั้นนะครับ ไฟท้ายรูปทรงนี้ส่วนตัวอื่นก็ทรงเหมือนกัน แต่ต่างแตกต่างกันบางจุดนะครับสำหรับไฟท้าย อ่าอันนี้ก็มาพร้อมกล้องมองหลังเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังของเราก็มีกล้องมองหลังให้นะครับ กล้องมองหลังเนาะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นเบรกมืออ่าเบรกไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ย้ายมาอยู่ที่ฝากระบะท้ายแล้ว อันนี้ก็คือปรับจากเมื่อก่อนอยู่ที่ roll bar ด้านบนนี่ย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์นะครับสี่จุดเช่นเดียวกัน อ่าก็เรียกว่าป้องกัน ระบบป้องกันครบ ระบบ ช่วยขับหรืออะไรพวกนี้ หรือระบบความปลอดภัยพวกนี้ ตัวท็อปสี่คูณสี่ของเราให้มาเต็ม นะฮะ อ่า ครับผม อันนี้ก็เป็นรอบๆคัน อ่า เดี๋ยวมาดูรอบๆคันนะครับ ตัวนี้จะมี วิวสปอร์ตนะครับ ตัวจับเรดาร์นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันของรถนะครับ อ่า จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับสปอร์ตนะครับ คือตัวทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคันของรถเรานะครับ จับจุดหักอะไรพวกนี้ได้นะครับ อ่า อันนี้ของลูกค้านะครับ รอส่งมอบ วันนี้นะครับ